สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง LINE เกมเศรษฐีใหม่นะครับ วันนี้จะมาสุ่มจี้ ที่บอกไปแล้วนะครับ นี่ครับ จี้หมวกกำแพงเหล็กนะครับ เดี๋ยวจะไปเปิด ของดองก่อนครับ ว่าจะได้อะไรบ้าง เปิดแล้ว เก็บไว้ก่อน เปิดเฉพาะของดองก่อน ดูว่าจะติดจะได้สักอันสองอันไหม แต่ดูท่าว่าน่าจะได้ยากอยู่นะ นี่เป็น ได้อะไรอันนี้อันนี้ได้แน่อยู่แล้ว เปิดเลย ได้ A ธรรมดา เห็นเขาว่า S A A บวกนะครับหายาก ลูกลักบี้หายาก มาสุ่มเปิดกันต่อนะครับ อ่ะเปิดอันนี้ก่อน ของฟรีของฟรีเปิดของฟรีทั้งหมดก่อน เผื่อจะได้สักอัน ตอนนี้เพชรมีอยู่ เจ็ดหมื่นสี่นะครับ ดูนะครับว่าจะเปิดได้เท่าไหร่แน่ กว่าจะเปิดได้ใช้เพชรเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เปิดแล้วนะครับ เจ็ดหมื่นสี่ห้าร้อย ดูไม่ยอมออกให้เลย ได้โอ้โหเพิ่งมาได้หนึ่งอันอันแรกเลยเนี่ย โอ้โหถ้าจะจุดพลุ ได้แล้วหนึ่งอันหมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย สองพัน สองพันกว่า ชื่นชมกับมันนานๆหน่อย อ่ะ กดต่อ แลกอันนี้ไว้ก่อน สุ่มได้ รางวัล จะได้ไม่รกช่องมาก โอ้ ไปโดนบริการดเลย อ่ะ โอเคไปสุ่มต่อนะ เพิ่งได้มาอันเดียวเอง โอ้โหนี่ตั้งยี่สิบเอ็ดใบแล้วเนี่ย แต่ลักบี้เองได้ใบเดียวอยู่เลย เป็นลักบี้เลยว่ะ ดูได้เลย <laughs> จะให้ทำไมวะนักหนาล่ะ อีกรอบนะ ล็อกไว้เปล่าวะ ลงก่อสร้างมีสอง สุ่มต่อ ดูได้ดิ มันจะให้มาทำไมนักหนาเนี่ยหมวกเนี่ย มาลูกลักบี้อ่ะ โอ้โหดูมันไม่ยอมให้เลยอ่ะ โอ้ได้มาแล้วสองอัน ลูกลักบี้ มันจะได้ เอาไปแลกก่อน หมดไปเกือบห้าพันน่ะ ห้าพันแล้วเนี่ย เดี๋ยวลองดูก่อน สี่อัน อืม ถูกป่ะ สามสามเก้าอ๋อเก้าอัน ใช้ได้ ได้แค่เหลือเก้าอันพอ โดนก่อสร้าง อืม ได้อันที่ เพิ่งได้อันที่สามเนี่ย โอ้โห อืม อ้าวอันที่สี่ อ่าอันที่ห้า ช่วงนี้กำลังได้เหรอ อือหือ อะไรอีกวะ ที่หก นะเดี๋ยวไปดูดิ เท่าไหร่แล้ว แลกหมวก ได้ สองอัน ห้าหก เจ็ด หนึ่ง ยังขาดลักวี่ สองอัน ไหนเนี่ย โอ้ย ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ยังไม่มีเลยไม่มีเลย ไม่มีเลยเจ้าค่ะ ท่านได้โปรดรับรู้ โอ้โห อ่ะ ได้ลูกแล้ว ขาดอีกลูกเดียว จะให้ไหมเนี่ยลูกเนี่ย เดี๋ยวไปแลกก่อน ตอนนี้มันใช้แค่สามอัน ใช้แค่สามอันเพราะฉะนั้นแลกได้ สองอัน เปิดมา ปึ้ง ไม่ใช่แค่สามอันนะตัว เปิดมา ปิ้ง ปุ๊บ โอ้โห อืม มีไหม ไม่มีให้ขาย เนี่ยเหลืออีกอันเดียวเอง ไม่มีวืบวับอะไรทั้งสิ้นเลย ไอ้อันเดียวไม่ยอมให้เลยอ่ะ เหลืออยู่อันเดียวแล้วเนี่ย ดู อืม เปิดมา เนี่ยไม่ยอมให้เลย เปิดมา ปุ๊บ เออนี่สิ โหยพอดีเลย ครบ แปดอัน อ่าแล้วแล้วก็ครบแล้วนะครับแปดอัน โอ้ กว่าจะหาได้ หมดไปเป็นหมื่นนะ อืม จาก เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น สี่เจ็ดหมื่นห้านะ เหลือหกหมื่นห้า โอเคไปแลกก่อน อ่านี่นะครับ แลกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คให้ชัวร์ก่อน โอเคนะ แลกแล้ว วุบ นี่ไงได้แล้วได้แล้ว กดรับกดรับเอาชัวร์ชัวร์ โอเค กดรับปุ๊บ เย้ ได้แล้วได้แล้ว กว่าจะได้ ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับการสุ่มเปิดจี้ หมวกกำแพงเหล็กนะครับ ซึ่งกว่าจะได้ก็ หมดไปเป็นหมื่นนะครับ ก็ลองคิดกันดูนะครับ ว่าจะเปิดกันดีหรือเปล่านะครับ เนี่ยผมเปิดให้ดูแล้ว เสียไปประมาณหนึ่งหมื่นเพชรนะครับ โดยประมาณ ถ้าใครมีน้อยๆก็แนะนำว่าอย่าเปิดเลยครับ ไม่คุ้มนะครับ โอกาสได้ยากมาก เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะรีวิว เอาไปเล่นให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ